เอ๊ะกันนะ
แซรมเขาบอกเขาจะไปเป็นนักแสดง
ไง
อะไรใครพูดอะไร
นักแสดงระวังนะ
เขาจะไปเป็นนักแสดงอ่ะแซรม
อ๋อ
อะไรวะน่ะ
แล้วแซยิดอ่ะ
ไอ้ภาพนี้แปลกๆ ภาพนี้แปลกๆทำไมเพื่อนมองกันอย่างนั้นวะน่ะ
มุมมามุมไง มันอยู่ที่มุมกล้องห้วยไร่
เฮ้ยไปอยู่ที่เขาทำไมวะ กล้อง
ห้วยไร่
เขาเป็นนักร้องหรือนักแสดงนักร้อง
เล่นหนังด้วยเหรอ ก็มีบ้าง
นักร้องที่ชื่อโหดที่สุด
กล้องอะไร
ก้องห้วยไร่
เดี๋ยวนี้ไม่เจอเกียราโดส EX เลยเว้ย
อืม
อ่า
เล่นไม่เก่งเลย
เขาโปรสายฟ้าเปล่ะ
กูเล่นไม่ค่อยชนะแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยไม่มีเด็กอื่นเล่นด้วยสัตว์เปิดไม่ได้การ์ดไอ้
พิกาชูพิกาชู
แล้วถ้าไม่ได้เปลี่ยนได้กูใช่ไหมไอ้กล่องเสริมหน้าก็จะมาแก้อีกใหม่
อืม
ควยได้ไปอาบน้ำสักทีเหี้ยรอเข้าออเดอร์ตั้งนาน
ก็ถือ แล้วมาหลับอะไรกูว่าไอ้สัตว์นี่
คืออะไรหลับ
เนี่ยมาอีกแล้ว
คือเหี้ยไม่เข้าใจ
แม่ง AI ของจริง
นี่ฝรั่งทั้งนั้นเลยนะ จั่วไหมควรจั่ว
เพื่ออะไรมันทำเพื่ออะไร
ก็โปรโมทไอ้นี่ไงเมนเขาไง
ไม่ เอ้ย
ไม่มีใครมองเมนหรือเปล่า
ไม่มีตั้งหลายอย่างวิธีไหนเหี้ย
จะตายปะวะ20 30
แน่จริงมึงอย่าใส่เสื้ออย่าใส่เสื้อดิไอ้เหี้ย
เออเพราะมันเอกอยู่แล้วเนี่ย
เออ
ทำเหมือนพี่คานเจ้ไปเลยโพสหนังโป๊
หนีไปเลยไอ้เหี้ย
80อันนี้ 30 40 40อยู่ไปก่อนก็ได้
บ้านในว่าอิเล็กโต แรงอยู่นะไอ้เหี้ย
<laughs> แรงเลย
แรงแค่จี้เดียวตี50อ่ะ
แรงล่างสองไง
แล้วแรกเมกะตอนเหรอวะ
ชื่ออะไรวะนะ
<laughs>
โบทอ
วอลทอร์ บิริริดามะไง
มีไหมนะเฮีย
ตอนนี้อะตอมกับเดอะติงมายังอะ
มา21 22ก็ไม่รู้สัก20สักยี่หนึ่ง มาให้เล่นก่อนมอนสเตอร์ฮันเตอร์ไว
นี่คือตัวไหนวะน่ะ
น่าสมศรี
แปลว่าอะไร สติงมีฮิลเลอร์นะ แทนเที่ยอะไร
หลับกูอีกแล้วเหรอ เออ
ตายก่อน นะ <laughs> ไม่มีอะไรหรอก
หลับแล้วแก้ไงอะ
ไม่กูทำอะไรไม่ได้ต้องอีโวต้องอีโว เทิร์นหน้ามันตีกลับมาสาม
สกายไลน์ได้ไหมอะ
เทิร์นหน้าเหลือ20สกายลักไม่เกี่ยวสกายลักอยากกินมันหากินไม่ได้เจ๊ง
มี food court เลย
มันไม่มีฟู้ดคอร์ทแถวที่ห้างกูมันเจ๊งไปหมดแล้ว
โอ้ย
มาบุญครองอาจจะมีมั้ง
คุ้มครองน่าจะมีหรอ
เงินน่ะมีไหม
ต้องทอยเหรียญอีก
ตัวอื่นเก่งกว่านี้เหรอวะหรือไม่ขึ้นมือ
ไม่ขึ้นมือ <laughs> ฟังหน่อย
ไอโปเกมอนการ์ดเกมไม่มีทางไม่มีแล้วขึ้นมือ
ไม่ขึ้นมือดินั่นใส่หมวกด้วยเก่งเกิน
ไม่สามารถมีคำว่าไม่ขึ้นมือได้แม่ง search หมด deck เลย
ทอยเหรียญครับ
ได้ไหมล่ะ
30เหรอ30เหรอฮะ มันก็ตายอยู่ดีนี่หว่ากูจะฮิวทำไม คำนวณอะไรผิดวะน่ะ
จะหมดเบนซ์แล้ว
ซาบิน่าทำอะไรได้
20
เดี๋ยวหน้า
โอ้ยตายอยู่ดีนี่นะ
บังคับเขาเลือกนี้
เราตีไปเราตายเองนะ
บอกแล้วให้ยอมแพ้ได้แล้วนะ
เลือดเหลือเราตีพี่คนนี้ตายเลือดเราเหลือ100เดียวพี่คนนั้นขึ้นมาโดนตีตาย
ชนะกันยังไงได้วะไอ้เหี้ย
ขอหนึ่งแต้มอะไรก็ได้
หน้าคาร์เพนเตอร์
ไม่ใช่ เอ้า แล้ว40บวกทำอะไรได้อะ
ถ้ามีอีก Energy จะตีเป็น120เฮ้ยรูปนี้น่ารักอ่ะ
เออพี่ก๊อฟ
เมื่อกี้ก็ไปอาบน้ำ
อาบน้ำ
ถ่ายรูปนี้น่ารัก
ลูกะ
พอลิตาอันนี้
ลูกะ กะข้างล่าง
กะเทวดา
อย่างแมวอะ
แมวเด็ก
แมวเด็ก
นี่ก็ลูกะวะ
เออ
ไม่เหมือนฮานึนวะ
เออ
ใช่ลูกะป่ะวะน่ะ
ใช่
<laughs> อ้าวพี่เขาใส่
มัน
มอน
energy ใครเมื่อกี้ อ้าวฮ่าว
ปกติผมเวลาดูพี่แห้งดู Discord เนี่ยไม่ค่อยมีรูปแบบนี้นะ
อะไรนะจ๊ะ
ปกติเห็นรูป Discord เนี่ยมีแต่ภาพเคลื่อนไหว
อ๋อ
อ๋อเบมอนมันไม่ค่อยมี
อ่า ไอ้รูปนี้ก็น่ารักดีลอร่าเด็กไง เขาจะหลับเราไหมอ่ะเทิร์นหน้ากลัวเหลือเกิน
ไม่เอาจากไหนว่าดักไหลกูยัง
แต่มันตีเราได้แค่100เดียว แล้วเขาก็ลุ้นหลับเราอีกทีนึง
เรื่องนี้น่าดักไหลอยู่
อุ้ย
จบ
ไม่เป็นไรครับตัวเด็กก็ขึ้นไปไม่เป็นไร แล้วยังจะหลับเบื่อมึงเด้อไอ้เหี้ย
<laughs>
โอ้ย มึงเด๋อแล้วกูอีกแต้มเดียวเอง แต่เขามันเลือด140นี่หว่า หรือว่าเราจะแพ้วะน่ะ
ใครวะน่ะ เด็กนี่หว่า
แพ้ดิ
คีกีต้าไปแล้วข้างบน
กีตาร์เด็ก
มีกีตาร์ผู้ใหญ่
อืม คุกคุกคุก
เซฟอยู่ในคอมอยู่อ้าว อ้าว
เออนั่นเองอ้าวอะไรอะ
เขาหยิบมาผิดตัวเขาหยิบเลือด110มาก็ตายซะ
เอ้า
ไอ้สัส
ชนะเลย
ตายแล้ว
เอ้าแล้วอะไรวะ
เนี่ยตัวข้างหลังเลือด140ไม่เอาขึ้นมาโธ
เพื่อตาย
่
เอ้าเล่นตั้งนาน
เขากลัว
มาแพ้ทำไมอ่ะ
โธ่
ถอยไม่ได้นะ
เราก็ต้องคิดดีๆนิดนึง